สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
สวัสดีครับ
La colline campground จังหวัดสุพรรณบุรีไป
จังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้เราได้ลี่นะครับเป็นแขกรับเชิญของเราเราจะพาลี่ไปกางเต็นท์เหมือนเดิมเหมือนแบบ อี พี ที่แล้ว อี พี นี้เป็น อี พี สองไปเดี๋ยวเราไปดูสถานที่
สวยงามมากๆทุกคน
นี่
ใหญ่มากคือแบบว่าภูเขาล้อมเลยนะคะตรงนี้
ตอนนี้นะครับกล้องที่ผมถือนี่คือกล้อง Lumix จีหนึ่งร้อย
ครับ
นะครับผม วันนี้เราจะมาเอามาถ่ายทั้งทริปเลย
ถูกต้อง
ตอนนี้นะครับเราก็พาแพะมากินหญ้านะครับผม
อืม
มันก็จะเป็นประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็จะมีชีช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็จะมาถ่ายรูปกับแพะในบริเวณแคมป์
ใช่ พอพอน้องๆออกมาทีนี้คือแบบเหมือนสนุกอ่ะ
เหมือนได้ปลดปล่อยครับตอนนี้ เมื่อกี้เดินผ่านแล้วมันรู้สึกว่ามันสามารถมาถ่ายรูปเล่นได้
อยู่นี้ ครับ
ก็เลยจะเอาเจ้า จี ร้อย เนี่ยของ Lumix มาถ่ายเล่นกันเขาบอกว่านอกจากถ่ายวิดีโอได้แบบดีมากๆแล้วก็ถ่ายรูปสวยเช่นกันเดี๋ยวเราลองเอาเจ้า จี ร้อย ไปถ่ายรูปกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูสถานที่ดูจุดกางเต็นท์ที่เราจะกางกัน
ถูกต้อง
เรามองรวมๆแล้วอะเรารู้สึกว่าเราชอบฝั่งนี้มากกว่าจริงๆฝั่งนี้มันก็ดีนะแต่ว่าวิวมันค่อนข้างที่จะติดบ้านคนเยอะไป
ถูกต้องเออฝั่ง
ก็เลยเลือกไปฝั่งนี้เพราะว่ามุมสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมันจะเห็นแบบภูเขาล้อมรอบเลย
อืม
ก็เลยเลือกฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถลงไปดู แล้วก็ไปกางกันเลยเพราะว่าของเราค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยต้อง
ใช่ เยอะเต็นท์ใหญ่ด้วย
ใช่ก็เลยขับรถลงไปดีกว่าไป
มาเอารถกัน
พอจะกางเสร็จโอ้โหตอนนี้ปาไปห้าโมง
ห้าโมงครึ่งอ่ะ เย็นอยู่
เราจะไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
เล่นอะไรคะ
เขาเรียกว่ามีอะไร SUP board
ซับบอร์ด
SUP board ตอนนี้แสงแบบค่อนข้างที่แบบไม่ร้อนมาก
กำลังสวยแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป เล่นน้ำ ตรงบึงหน้าเรานี่แหละ
นี่อยู่ข้างหน้าเลยน้ำอ่ะคือแบบมาแล้วอยากเล่นมากเลยตอนนี้
ใช่ไป
ลมกำลังเย็นเลย
เออ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นน้ำกัน
ป่ะ
ครับผมไป บรรยากาศยามเย็นใน La collinecampground นะครับผม เพื่อนอีกสองคนคือแบบไปเล่น อ่า SUP board กันแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็กางเต็นท์เสร็จไปเล่น surfboard ตั้งแต่เช้าเนี่ยคือแบบนั่งรถมา มาถึงสถานที่อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจเลย
อืม
เพราะว่าที่เราเห็นก็คือแบบภูเขาล้อมรอบ
ใช่แล้วก็
มีแม่น้ำอีก
ชอบมาก
ต้นไม้ตลอดทาง
เขาบอกว่า
ดูเย็น
หนาวสุดเท่าไหร่นะ
หกองศา
หกองศาเหมือนขึ้นเหนือเลยอะ
สุดยอด
แต่คือในบรรยากาศตอนนี้มันก็เย็นๆนะไม่ได้ถึงขนาดร้อนแต่ตอนกลางวันอะร้อนมากร้อนแบบ
ใช่ ไม่ได้แย่
อืม
ร้อนแสบเออ
จริงๆมันดีตรงที่แบบมันมีกิจกรรมให้ทำไว้ที่เนี่ยเพราะ
ถูกต้อง
ใช่มันไม่น่าเบื่อ
ว่าที่อื่นอย่างเงี้ยแบบไปกางเต็นท์ใช่ไหม
อืม
อืม
มันก็เห็นวิวบรรยากาศสวย
กินอะไรอย่างนั้น
ใช
ๆกินแต่
่
จบ
ว่าอันเนี้ยนอกจากกางเต็นท์เสร็จใช่ไหมมันก็สามารถเล่นพายเรือเล่น
อืม
SUP board ได้ที่สำคัญที่เนี้ยบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากเพราะว่าอะไร
สวยจริง
จริง
เพราะว่ามีภูเขามี น้ำอยู่ข้างหน้ามีแล้วแบบกางเต็นท์สวยๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็
แล้วมีแพะ
แพ้
ใช่ไหม
แพ้แพ้
แพ้
เออมีแพะด้วยแล้วแบบถ่ายรูปกับแพะแล้วมันมีภูเขาเนี่ยมันก็เหมือนแบบ feel ต่างประเทศดี
ใช่
ที่สำคัญนะคะที่นี่ก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ
หอมเลย
ถูก
มีห้องน้ำนะคะแล้วก็มีไฟฟ้าสัญญาณอาจจะมีบ้างแค่บางเครือข่ายเนาะรี่มองว่าอย่างอย่างผู้หญิงหลายๆคนอ่ะบางทีเขาก็ซีเรียสเรื่องห้องน้ำหรือแบบสถานที่ขับถ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ เออ อืมก็มึงเลยตัวดีเลยอะ <laughs> มึงเลยแหละ
กูด้วยแหละเออเนี่ยแบบท้องเสียบ่อยๆปวดอี้บ่อยๆอย่างเงี้ยก็คือรี่รู้สึกว่าที่เนี่ยตอบโจทย์
เออ
ตอบโจทย์ในสถานที่สำหรับผู้หญิงที่อยากให้มีห้องน้ำมีที่อาบน้ำดีๆคือมันอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่สะดวกสบายสถานที่ยังไม่เยินนะคะ
ใช่ ครับ ก็ ใช่
ใช่
แล้วก็ถ้าใครมาก็ต้องรักษาความสะอาดเนอะเราจะได้มีที่ที่สวยๆนะ
ใช่
คือเรามาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมสองวันหนึ่งคืนเราก็อยากให้แบบ
เต็มที่
บรรยากาศเต็มที่ผ่อนคลายสบายสบายพักผ่อน
เสพบรรยากาศไปเลย
ใช่ก็ก็ที่นี่ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆสำหรับผม
และที่แน่ๆใกล้กรุงเทพด้วย
ใช่ไหม
ถูกต้องเดินทางไม่ยากเลย
ต้อง ใช่ประมาณ
กลางใกล้กรุง
สองสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตอนเช้านะครับผมผมตื่นมาประมาณ หกโมงกว่าตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วตอนนี้บรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะสดชื่นมากจริงๆคือแบบอยากจะนอนต่อนะแต่ว่าอยาก อยากมาดูพระอาทิตย์ขึ้นมากกว่าตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่ามันอยู่หลังเขาไง เราก็เลยไม่สามารถเห็นได้
ต้องรอเสร็จ
สำหรับเทปนี้นะครับผมใช้เจ้า Lumix G หนึ่งร้อย นะครับใช้ในตลอดทั้งทริปเลยต้องบอกว่าไมค์หน้ากล้องคือแบบสุดยอดมากๆสามารถแบบรับเสียงข้างหน้ารับเสียงข้างหลังรับเสียงรอบทิศทางบอกว่าได้มาเทคโนโลยีมาจากโนเกียด้วยนอกจากที่ได้ภาพสวยแล้วมันก็ทำให้แบบเสียงของเราชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิมต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ครบครันแล้วก็เหมาะกับสายวิดีโอสาย vlog อย่างพวกเราจริงๆเทปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนแล้วก็เทปหน้าเนี่ยจะเอาแขกรับเชิญ
นางแบบคนไหนมาบ้าง
คนไหนมาก็อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไป
ถูกต้อง
กางใกล้กรุง อี พี สามนะครับผม
รอเลยรอเลย
รอเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราต้องไปเก็บเต็นท์กันแล้ว
แล้วลี่ขอฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ ก็คือ call me dot ry นะคะ call me lee นะคะ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ